วิธีการติดตั้ง EA หรือระบบ Auto Trade เพื่อใช้งานให้กับโปรแกรม MT4 ให้เราเปิดโปรแกรม MT4 ที่ต้องการติดตั้ง เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้เราไปที่เมนูบาร์ของโปรแกรม เลือกที่ไฟล์ Open Data Folder แล้วเข้าไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ Expert ในหน้านี้ให้เรา นำ EA ที่ต้องการใช้งานใส่ลงไป หลังจากใส่ลงไปแล้วให้กลับมาที่โปรแกรม MT4 มาที่ Navigator จะเห็นว่าตัว EA ที่เพิ่งติดตั้งลงไปยังไม่แสดง ใน รายชื่อตรงหน้าต่างนี้ ให้เราคลิกขวา แล้วเลือก Refresh ตัว EA ที่ติดตั้งไปก็จะแสดงขึ้นมา สำหรับการใช้งาน EA นะครับ ให้เราไปที่ Auto Trade สั่งกดให้มันเป็นเครื่องหมายสีเขียว หลังจากเปิดรอไว้แล้ว ให้เรา ลาก EA ลงไปที่กราฟที่เราต้องการให้มันทำงาน เมื่อใส่ลงไปแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่า หากเราใช้การตั้งค่า ตามเดิม ที่มีการเซตมาให้สำหรับ EA แต่ละตัว ก็ไม่ต้องทำอะไรให้กด โอเค สังเกตว่า ตรงด้านขวาของกราฟจะมีรูปหน้ายิ้มอยู่ หากเป็นรูปแบบนี้แสดงว่า EA ทำงานปกติ เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง EA เพื่อใช้งาน